بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ ที่ติดตามรายการทุกท่านนะครับ ผมได้พูดคุยกับ ผู้ชมมา 98 ตอนแล้วนะครับที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันอวสานโลก วันนี้มาถึงสัญญาณที่ 99 นะครับ เป็นสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆก่อนที่โลกนี้ จะโคจรไปสู่จุดอวสาน สิ่งที่บอกกับพี่น้องทั้งหมดนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ ไม่ได้มาจากทัศนะของนักวิชาการท่านใด ไม่ได้มาจากข้อมูล นะครับที่มาจากการค้นคว้า จากทางด้านเทคโนโลยี จากวิชาการสมัยใหม่เมื่อค้นคว้าแล้วก็ได้ข้อมูลตรงนี้มาไม่ใช่ แต่สิ่งที่นำมาบอกกับพี่น้องทุกสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันกิยามะห์ เป็นสิ่งที่ถูกพูดถูกบันทึกเอาไว้แล้วเมื่อ 1,400 ปีที่ผ่านมา โดยผู้พูด เกี่ยวกับสัญญาณต่างๆทั้งหลายแหล่ ในสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ยนะครับก็คือบุคคลที่อ่านไม่ออกชื่อเขียนไม่ได้ ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นศาสนทูตแห่งพระเจ้า เป็นทูตของพระเจ้าที่นำเอาเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มาบอกกับเราท่านทั้งหลาย เป็นข้อมูลที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเกิดขึ้นจริงแล้วตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ วันนี้มาดูนะครับสัญญาณที่ 99 เป็นข้อมูลอีกหะดีษหนึ่งอีกหลักฐานหนึ่ง ที่บรรดานักวิชาการได้ให้ข้อสรุปเอาไว้ การที่ผมพูดกับพี่น้องว่านักวิชาการได้ให้ข้อสรุปเนี่ยข้อสรุปตรงนี้เป็นคำพูดนะครับที่นำเอามาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สัญญาณที่ 99 ตรงนี้นะครับนักวิชาการอิสลามได้ให้ข้อสรุปว่า ผู้คนในยุคท้ายๆเนี่ยจะเลยเถิด แล้วก็มีความฟุ่มเฟือยในเรื่องของการใช้น้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่อาบน้ำละหมาด ในการใช้น้ำอาบ นะครับฟุ่มเฟือยอย่างมากอันนี้มันเกิดขึ้นมา นานนะครับนานมาแล้วซึ่ง การอาบน้ำของคนในยุคท้ายๆเนี่ยนะครับ มันก็มีความฟุ่มเฟือยกันอย่างมากในโรงแรมเนี่ยใช้น้ำกันอย่างไร นะครับโดยอ้างว่าฉันจ่ายตังค์ฉันจ่ายเงินฉันจะใช้ขนาดไหนก็ได้โดยที่ไม่คำนึงเลยนะครับว่าน้ำเหล่านั้นเนี่ยเป็นเนียมะห์ที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนสำหรับผู้ศรัทธานั้นพี่น้องครับ แม้ว่าคุณจะมีเงินเป็นพันล้าน คุณไม่มีสิทธิ์นะครับในการที่จะฟุ่มเฟือย สำหรับการใช้น้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุ่มเฟือยในการใช้น้ำตอนอาบน้ำละหมาดหรือตอนอาบน้ำญะนาบะห์ เพราะว่ามันจะเป็นผลทำให้ละหมาดของท่านนั้นบกพร่องถ้าหากว่าใช้น้ำมากๆในขณะอาบน้ำละหมาด หรือในขณะที่อาบน้ำจุนุบใช้น้ำมากๆในขณะอาบน้ำจุนุบจะทำให้ศาสนากิจหลังจากนั้น มีมลทินแล้วก็มีความบกพร่องไปด้วยเพราะไม่ตรงตามสุนนะห์ไม่ตรงตามแบบอย่าง ที่มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรามาดูนะครับสัญญาณที่99ที่บอกว่า ผู้คนจะละเลยแล้วก็ฟุ่มเฟือยในเรื่องของการใช้น้ำอย่างมากมายมหาศาลโดยเฉพาะในเรื่องของการอาบน้ำละหมาด มีตัวบทหลักฐานนะครับที่มาจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด อิหม่ามอบูดาวูดและท่านอิบนุมาญะห์นะครับ วะอันอบีอาลาอิ กอละ ซะมิอะอับดุลลอฮ์อิบนุมุกัฟฟัลอิบนัลละฮูวะฮุวะยะกูล อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกัลกัศรัลอับยัดอันยามีนิลญันนะห์ กอละยาบุนัยยะ อิซาซะอัลตะฟัสอะลิลลาฮิลญันนะห์ วะตะอวิซบิฮิมินันนาร์ ฟะอินนีซะมิอตุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ยะกูนุฟีอาคิริซะมาน กอมุนยะตะดูนะฟิดดุอาอิวัตตะฮูริ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวูดแล้วก็อิบนุมาญะห์ท่านอบุลอาลา ได้รายงานว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมุกัฟฟัล ได้ยินนะครับซอฮาบะห์คนนี้ได้ยิน ลูกชายของเขาเนี่ยกล่าวขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงฉันขอพระองค์ได้โปรดประทานปราสาทราชวังที่มีสีขาวบริสุทธิ์อยู่ทางด้านขวาของสวรรค์ให้แก่ฉันด้วยเถิด ขออย่างนี้นะครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมุกัฟฟัลได้ยินลูกชายกล่าววิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่างนี้แล้ว เขาจึงกล่าวกับลูกชายของเขาว่าโอ้ลูกน้อยเอ๋ยโอ้ลูกรัก จงขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์นะพอแล้ว ขอต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากไฟนรกเนี่ยเพียงพอแล้ว อย่าไปเจาะจงรายละเอียดว่าจะต้องเป็นปราสาทสีขาวทำมาจากหินอ่อนชั้นดีอยู่ในตอนขวาของสวรรค์ อย่าไปขออย่างนั้น เพราะ ฉันพ่อเนี่ยได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในยุคท้ายๆใกล้ๆวันกิยามะห์ จะมีกลุ่มชนหนึ่งในสังคมมุสลิม เลยเถิดมากเกินไปในการขอดุอา ขอในรายละเอียดแบบเลยเถิดหรือคำว่าเลยเถิดในการขอดุอาตรงนี้หมายถึงขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ตัวอย่างเช่นขอต่ออัลลอฮ์ให้อยู่ได้โดยไม่ต้องหายใจ ขอต่ออัลลอฮ์ให้อยู่ ยงคงกระพันยั่งยืนโดยไม่ตาย ขอต่ออัลลอฮ์ว่าให้มีอายุ 3,000 ปี หรือมีอายุยืนหมื่นหมื่นปี เหมือนกับในหนังจีนที่เขาอวยพรให้แก่ผู้นำของเขาเนี่ย ขอดุอาแบบนี้ขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็หมายถึงบุคคลนั้นเนี่ยเลยเถิดในการขอดุอา หรือขอดุอาที่มีรายละเอียดจนเกินไป เช่นลูกชายของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมุกัฟฟันที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าขอพระองค์ได้โปรดประทานราชวังที่มีสีขาวบริสุทธิ์นะครับทำมาจากหินอ่อนชั้นดีอยู่ทางด้านขวาของสวรรค์ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมุกัฟฟัน ได้ยินอย่างนี้แล้วก็บอกว่าลูกเอ้ย ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์พอแล้ว ท่านอยากจะได้อะไรก็ไปวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ในสวนสวรรค์ขอว่าให้เราเนี่ยได้เข้าสวรรค์เนี่ยพอแล้ว แล้วก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากไฟนรกเนี่ยเพียงพอแล้ว พ่อได้ยินท่านรอซูลกล่าวว่าในยุคท้ายๆก่อนวันกิยามะห์กลุ่มชนหนึ่งจะเลยเถิดในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ อีกลักษณะหนึ่งซึ่งตรงกับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่เรากำลังพูดถึงที่ผู้คนเนี่ยฟุ่มเฟือยในการใช้น้ำก็คือ จะมีกลุ่มชนหนึ่งเลยเถิดแล้วก็ฟุ่มเฟือยในเรื่องของการใช้น้ำโดยเฉพาะในขณะที่อาบน้ำละหมาด หมายความว่าล้างแล้วล้างอีก ทั้งที่รู้ว่ามันสะอาดแล้วก็เกิดความวิสวาส เกิดความไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ3 ครั้งแล้วมันจะล้างเกลี้ยงหรือเปล่าเอาต่ออีก3 ครั้งต่ออีก3 ครั้งแล้วเอ๊ะมันไม่น่าจะเกลี้ยงต่ออีก3 ครั้ง ลักษณะอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับคนในยุคท้ายๆ ก็ในกลุ่มของซูฟีตริกัตนะครับในกลุ่มของคนที่มีความวิสวาสนะครับมีสิ่งที่เกิดความไม่แน่นอนไม่แน่ใจอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างมากมายทั้งที่ล้าง3 ครั้งแล้วหุกกลมของท่านรอซูลคือล้าง3 ครั้งนี่จบแล้ว นะครับคือสะอาดแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่เกลี้ยงมันจะอย่างนั้นมันจะอย่างนี้ก็เลยเพิ่มไปอีก3เพิ่มไปอีก3บางคนเนี่ยนั่งอาบน้ำละหมาดครั้งนึงใช้เวลาเป็นชั่วโมง นี่คือสิ่งที่มันเลยเถิดในการอาบน้ำละหมาดมันเกิดขึ้นแล้วในคนยุคท้ายๆนี้นะครับ ซึ่ง หะดีษบทนี้ก็บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวูดแล้วก็อิบนุมาญะห์อีกหะดีษหนึ่งท่านพี่น้องครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้รายงานว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลมัรรบิซะอดิน นะครับ วะฮุวะยะตะวัดดะ ท่านนบีนั้นผ่านมาที่ท่านซะอดอิบนุอบีวักกอสในขณะที่ท่านซะอดุลเนี่ยกำลังอาบน้ำละหมาดอยู่ นะครับท่านนบีก็บอกว่าฟะกอละมาฮาดะซอรฟยาซะอด โอ้ท่านซะเอ๋ยทำไมอาบน้ำละหมาดใช้น้ำเปลืองอย่างนี้ ทำไมฟุ่มเฟือยในการใช้น้ำอย่างมากเหลือเกินในการอาบน้ำละหมาดโอ้ท่านซะเอ๋ย ก็ละท่านซะก็กล่าวว่าอัฟิลวูดูอิซอรฟุน ในการอาบน้ำละหมาดเนี่ยใช้น้ำเยอะๆล้างถูให้มันทั่วถึงเนี่ยถือว่าเป็นการฟุ่มเฟือยด้วยหรือท่านรอซูลุลลอฮ์ ก็ละนะอัม ท่านรอซูลบอกว่าใช่แล้ว ท่านจะล้างถูก็ล้างถูให้ทั่วถึงแต่อย่าใช้น้ำมากแบบนี้ อย่าใช้น้ำแบบฟุ่มเฟือยแบบนี้ วะอิงกุนตะอาลานะฮรินจารินแม้ว่าท่านนั้นบ้านของท่านนั้นจะอยู่ริมแม่น้ำที่ไหลผ่านบ้านของท่าน24ชั่วโมงก็ตามแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้น้ำฟุ่มเฟือย และท่านนบีก็บอกในหะดีษบทแรกนะครับว่าการใช้น้ำฟุ่มเฟือย ชำระความสะอาดต่างๆโดยเฉพาะทำอาบน้ำละหมาดเนี่ยนะครับ ใช้น้ำฟุ่มเฟือยเนี่ยเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนในยุคท้ายๆ แม้ว่าจะเคร่งครัดต่อการละหมาด แต่ชัยฏอนมันก็ ยุแย่ ให้อาบน้ำละหมาดด้วยการใช้น้ำแบบฟุ่มเฟือย พี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อาบน้ำละหมาด ล้างถูทั่วถึง ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติยุคท้ายๆเนี่ยคือในยุคอุมมะห์ยุคประชาชาติของท่านท่านเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุด ในการปฏิบัติศาสนาในการปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพราะนั้นแบบอย่างจากการอาบน้ำละหมาดเนี่ยดีที่สุดต้องไปดูแบบอย่างจากท่านรอซูล และท่านรอซูลใช้น้ำขนาดไหนพี่น้องครับอาบน้ำละหมาดเนี่ย น้ำกรอบมือเดียวพี่น้องครับ วักน้ำมากรอบมือหนึ่งแล้วก็ใส่ไปในภาชนะน้ำจากภาชนะตรงนั้นเนี่ยใช้อาบน้ำละหมาดอย่างทั่วถึงเลยนบีเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นผู้ที่มีเกียรติถึงขั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ ใช้น้ำอาบน้ำละหมาดแค่นั้นน่ะ เราใช้กี่ปี๊บพี่น้อง บางคนเป็นปี๊บนะครับอาบน้ำละหมาดเนี่ยล้างแล้วล้างอีกถูแล้วถูอีกแล้วก็เปิดน้ำจากก๊อกเนี่ยนะครับค่อยๆล้างซอกเล็บน้ำก็ไหลเรื่อยไป อาบน้ำละหมาดแต่ละครั้งนะหมดเป็นปี๊บ อาบน้ำจะนาบ้านไม่ต้องพูดถึง นี่คือ สิ่งที่พวกเราไปคิดว่าเอ๊ะมันจะไม่สะอาดอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ดูแบบอย่างจากท่านนบีสินบีล้างทั่วถึงที่สุดนบีอาบน้ำละหมาดสมบูรณ์ที่สุด ในคนที่อยู่ในประชาชาติของท่านสะอาดที่สุดแต่นบีใช้น้ำนิดเดียว พอนบีมาเห็นท่านซะ อิบนุอบีวะกอส ได้อาบน้ำละหมาดแบบนี้ท่านนบีก็ไม่สบายใจแล้วก็กล่าวเตือนท่านซะ อย่าใช้น้ำฟุ่มเฟือยนะ แม้ว่าจะถ้าบ้านของท่านเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำก็ตามแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้น้ำด้วยความฟุ่มเฟือย พี่น้องครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้ เป็นสัญญาณที่เราสามารถที่จะเห็นได้ นะครับอย่างมากมายโดยเฉพาะในมัสยิดต่างๆติดก๊อกในการอาบน้ำเนี่ย นะครับแล้วก็สามารถเปิดได้แรงๆเนี่ย คนที่มีความฟุ่มเฟือยในการอาบน้ำละหมาด ก็จะใช้น้ำด้วยความฟุ่มเฟือย บางมัสยิดดีๆนะพี่น้องครับก๊อกเนี่ยจะเปิดสุดขนาดไหนก็ตามแต่น้ำไหลนิดเดียว แล้วก็ไหลเป็นจังหวะจังหวะ จะได้ใช้น้ำอย่างสมคุณค่าของน้ำที่มนุษย์ไม่สามารถผลิตน้ำนั้นได้ นอกจากเอาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมากลั่นมากรองแล้วก็เป็นน้ำสะอาดเท่านั้นเองส่วนมนุษย์จะสามารถผลิตน้ำได้ไหมนั่นน่ะไม่ได้ ทั้งที่มนุษย์ก็รู้นะครับส่วนประกอบของน้ำมีอะไรบ้างแต่มนุษย์ทำไม่ได้ นะครับดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะฟุ่มเฟือยนะครับมุสลิมปัจจุบันนี้ไม่ค่อยสนใจเลยในการใช้น้ำในขณะที่อาบน้ำละหมาด เปิดก๊อกแสรงน้ำไหลตลอดในขณะที่อาบน้ำละหมาดแล้วก็ค่อยๆล้างถูแหมประดิษฐ์ประดอยในการล้างถูเนี่ย สาวว่าจะเป็นคนเคร่งครัดดีนะครับล้างถูแต่ว่าถ้าฟุ่มเฟือยในการใช้น้ำพับเป็นคนที่เลวในทัศนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือฝ่าฝืนทำผิดนะครับ บางคนกว่าจะอาบน้ำละหมาดเสร็จเนี่ยโอ้โหน้ำเนี่ยไหลจากก๊อกไปไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็ ก่อนๆเนี่ยพี่น้องครับเรา มีบ่อน้ำเรามีคลองนะครับน้ำในคลองนี่ก็ใสไม่ต้องซื้อหา แต่เดี๋ยวนี้พี่น้องครับ ผู้คนต้องกลับมายึดถือตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วบางบ้าน ไม่มีสตังค์จะจ่ายค่าน้ำพี่น้องเดือนนึงเป็นพัน หลายๆพันก็มีบางบ้าน เพราะอะไรน้ำต้องซื้อในคลองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าน้ำจะใช้ได้หรือเปล่า นอกจากอยู่บ้านนอกไกลๆนั่นแหละที่น้ำในคลองยังพอจะใช้ได้ก็ใช้น้ำคลองในการที่จะมาเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ส่วนน้ำบ่อบางที่ก็ไม่มีแล้วพี่น้องก็ต้องซื้อกันแล้วนะครับคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่คิดในประเด็นนี้อีกตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างไรก็ตามแต่สัญญาณแห่งวันกิยามะห์สัญญาณนี้นะพี่น้องครับเป็นสัญญาณที่ มันเกิดขึ้นมากแล้วสำหรับผู้คนที่ใช้น้ำมากๆโดยเฉพาะใช้น้ำมากๆในการอาบน้ำละหมาดนะครับท่านนบีจะใช้น้ำน้อยมากตามที่ผมได้เรียนให้พี่น้องทราบไปแล้ว มุดเดียวนะครับมุดหนึ่งก็คือกรอบมือหนึ่งในการอาบน้ำละหมาด และในการอาบน้ำจนาบะห์ทั่วร่างกายเนี่ยนบีใช้4มุดพี่น้องก็คือกรอบมือเนี่ย4กรอบมือนะครับโดยประมาณนบีใช้น้อยมาก เอ๊ะท่านนบีจะล้างถูทั่วถึงหรือเปล่าอย่าไปกล่าวหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้เด็ดขาด เพราะอะไรท่านนบีเป็นผู้ที่ปฏิบัติศาสนกิจได้สมบูรณ์ที่สุด ในประชาชาติของท่าน อาบน้ำละหมาดก็อาบน้ำละหมาดสมบูรณ์ที่สุด อาบน้ำญะนาบะห์ก็อาบน้ำญะนาบะห์สมบูรณ์ที่สุดในประชาชาติของท่าน เป็นแบบอย่างที่อัลกุรอานรับรองเอาไว้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ โดยแน่นอนยิ่งในตัวของท่านนบีในตัวของท่านรอซูลนั้น มีแบบอย่างที่ดีเยี่ยมดีที่สุดที่สู่เจ้าทั้งหลายจะต้องยึดถือปฏิบัติตาม ก็แปลว่าทุกอย่างที่นบีมาวางแบบเอาไว้นบีเป็นผู้แสดงแบบเป็นผู้ออกแบบได้ดีที่สุดนบีใช้น้ำแค่นี้ แล้วเราจะมาหุกกลมได้ยังไงว่านบีจะล้างถูทั่วถึงหรือเปล่าเกลี้ยงหรือเปล่าไม่ใช่พี่น้อง เราเองฟุ่มเฟือยจนเคยชิน พอลดน้ำในการอาบน้ำละหมาดสักหน่อยสาวไม่เกลี้ยงทีเดียวนี่คือแผนการของชัยฏอนแล้วพี่น้อง นะครับมันก็มายุแย่มันก็มาหลอกล่อมันก็มาสร้างมากระซิบกระซ้ำ นะครับแล้วก็สร้างความรู้สึกให้เห็นว่ามันไม่น่าจะสะอาดนะน้ำนิดเดียว เมื่อมั่นใจว่ามันสะอาดแล้วล้างถึง3 ครั้งแล้วจบพี่น้อง แล้วก็ก๊อกแต่ละก๊อกตามมัสยิดต่างๆเนี่ยขอเตือนเลยนะพี่น้อง อย่าฝ่าฝืนคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการที่จะติดก๊อกแล้วก็ให้น้ำมันไหลแรงๆให้น้ำมันไหลน้อยๆนะครับผู้คนจะด่าว่าไม่เป็นไรขอให้เราถูกต้องตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แล้วกันหลายมัสยิดมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ส่วนมากของมัสยิด 70-80% ยังไม่เปลี่ยนแปลง <coughs> ก๊อกก็ยังเปิดแล้วไหลแบบแรงๆอันนั้นไม่ดีเลยพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตือนกันสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขนบีพูดสัญญาณวันกิยามะห์ตรงนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมองสะท้อนดูพฤติกรรมของเราด้วย นะครับที่นบีบอกว่าผู้คนในยุคท้ายๆจะอาบน้ำละหมาดกันด้วยการใช้น้ำแบบฟุ่มเฟือยตรงนี้เจาะจงสำหรับคนที่เป็นมุสลิมเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆที่เขาไม่รู้ศาสนาเนี่ยแน่นอนอย่างยิ่งคนเหล่านั้นก็ฟุ่มเฟือยอยู่แล้วในการใช้น้ำแต่พวกเราเนี่ยที่นบีบอกว่าอาบน้ำละหมาดก็หมายถึงสังคมมุสลิมอย่างเดียว ที่ใช้น้ำกันฟุ่มเฟือยในขณะที่อาบน้ำละหมาด นะครับสัญญาณวันกิยามะห์ สัญญาณหนึ่งที่ พูดถึงตรงนี้ก็คือผู้คนที่เป็นมุสลิมในยุคท้ายๆเนี่ยจะใช้น้ำฟุ่มเฟือยในขณะที่อาบน้ำละหมาด ซึ่งอุลามะระบุว่าถ้าอาบน้ำละหมาดด้วยการใช้น้ำฟุ่มเฟือยเป็นผลให้ละหมาดของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ เป็นผลให้ละหมาดของเราเนี่ยบกพร่องมีมลทินในขณะที่เราได้ละหมาดเพราะไปฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ในขณะที่อาบน้ำละหมาด มันจึงทำให้ การละหมาดนั้นบกพร่องอันเนื่องมาจากอาบน้ำละหมาดโดยใช้น้ำที่ฟุ่มเฟือยนะครับ สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่ 99 ตรงนี้นะครับขอสรุปทิ้งท้ายตามที่บรรดาอุลามะได้บอกเอาไว้ก็คือผู้คนจะเลยเถิดแล้วก็ฟุ่มเฟือยในเรื่องของการใช้น้ำในขณะที่อาบน้ำละหมาดอย่างมากมายนะครับนี่คือสัญญาณวันกิยามะห์ที่จะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆนี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์